ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า นะครับ เปลี่ยนรถจักรเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น HITACHI สี่ห้าศูนย์ห้า เคลื่อนออกจากชานชาลาที่สองของสถานีชุมทางบางซื่อ ออกมาแล้วครับ เข้าโค้งนะครับผม เร่งเครื่องสนั่นนะครับ ออกจากบางซื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที วันนี้ก็มีผู้โดยสารหนาแน่นนะครับ เนื่องจาก วันหยุดยาว สี่ วันนะครับผม ก็มีผู้คนเดินทางโดยรถไฟ เยอะนะครับ ไปแล้วครับผม ขณะนี้กำลังมีขบวนรถสวนเข้ามาด้วยนะครับ ได้ จี เอ ทำขบวนนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ